คนยังทำไม่ได้แบบนี้เลยนะเนี่ย ร้อยไปพันมาพันไปพันมา โอ้แข็งแรงด้วยค่ะ จับดูแล้วเหนียวแน่นแข็งแรง มาเจอสะพาน adventure ถามว่าจักรยานข้ามได้ไหม เอาจริงๆก็ได้อยู่นะ แต่ว่าเราไม่มีความจำเป็นอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ จะเห็นไหมคะว่าตามยอดตาลสูงๆนู้น ตรงนู้นนู่น ขออนุญาตซูมอาจจะไม่ชัดนะ แต่ว่าพอให้เห็นรายละเอียด เขา มักจะสร้างรังกันเป็นพวกๆเลยนะ พาพวกมาบอกเธอมานี่สิ มาต้นนี้ <chuckles> นี่มาอยู่รวมกันนี่ มาแข่งกันสร้างเรา ฉันหาตัวเมียได้แล้วนะเธอ ฉันก็จะสร้างต่อให้เสร็จ บางตัวก็อาจจะแบบ โอ้ ไม่มีใครสนใจฉันเลย สาวไม่สน ฉันจิกรังทิ้งดีกว่า หาตัวใหม่ <chuckles> เดี๋ยวมาดูตรงนี้ใกล้ๆทีนึง เห็นไหมคะ อันนี้ยังถือว่ายังน้อยนะ แม้จะเป็น10รังขึ้นก็เคยเห็นบางที่นี่แบบ โอ้ เยอะมากอะ ประมาณสัก มี 40-50 รังอะ แต่ไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะ ไม่ได้ไปแถวนั้นนานละ แล้วก็อย่างวันก่อนก็ไปถ่ายมาก็มีประมาณไม่ต่ำกว่า30รัง อันนี้ก็น่าจะมีทั้งรังเก่ารังใหม่เนาะ เห็นรายละเอียดไหมว่าเขาเริ่มจุดสร้างรังเนี่ยจากปลายของใบ ตาล แล้วก็ เห็นเขาบอกว่ามีการแบบจิกใบให้เป็นรู แล้วก็เอาหญ้าเนี่ยมาร้อยพันให้แน่น ต้นขั้วต้องแน่น แน่นหนา เพื่อที่จะได้สร้างเป็นรัง เป็นกระเปาะ เป็นทางเข้า เป็นอะไรจนเสร็จสมบูรณ์ โหวันนี้ดูยอดต้นไม้เนาะ ลมแรงอยู่ วันนี้ฟ้าสีสวยนะ จะเห็นรังที่ยังสร้างไม่เสร็จ หญ้ายังเขียวๆอยู่หน่อยนึง แล้วก็บางรังนี่เก่าแล้วล่ะ คงจะร่วงมาในไม่ช้าล่ะ อาจจะ ดูเขานิดนึงนะ ควรไม่นานเพราะว่า เขาจะได้รู้สึกว่าไม่เป็นการรบกวน มือถืออาจจะซูมไม่ค่อยชัดนะ นั่นค่ะ กว่าจะจิก กว่าจะร้อย กว่าจะสานไปทีละจุดละจุด หญ้านับพันเส้นก็ เป็นรังหนึ่งรัง ส่วนที่เห็นนั่นก็คือว่าเขาเป็นรังเก่าแล้วนะคะ ที่บางครั้งเห็นมีคนนำมาขายอะไรนั่น ก็คงจะเป็นพวกรังที่เขาชำรุดแล้วเนี่ยแหละ ทิ้งแล้ว รังที่ถูกทิ้งแล้ว รังเก่าเนาะ ดูการ สาน <chuckles> เส้นหญ้า สุดยอดสถาปนิกจริงๆค่ะ สมคำร่ำลือ คนยังทำไม่ได้แบบนี้เลยนะเนี่ย ร้อยไปพันมา พันไปพันมา โอ้ แข็งแรงด้วยค่ะ จับดูแล้วเหนียวแน่นแข็งแรง
พอดีเลยจากรังนก กระจาบตะกี้ก็ ผ่านมาเห็น ลูกตำลึงสุกพอดี ว่าจะเก็บไปปลูกซะหน่อย จะเอาเมล็ดไปปลูกได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเก็บอย่างเงี้ยค่ะ ไปเพาะแล้วก็ตอนนี้ก็เกิดเป็นตำลึงแล้ว โอ้มีลูกตะขบด้วย ใครทานตะขบเป็นไหมคะ ตะขบ หวานนะคะ ชื่นใจดี <laughs> นี่คือลูกตะขบ เดี๋ยว เห็นชัดไหม ลูกตะขบกับลูกตำลึงเนาะ ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> นี่ นู่นเห็นตัวหนึ่งไหม กำลังสร้างรัง เห็นนกเขาคาบ ใบหญ้าเส้นหญ้ามาไหมคะ นกกระจาบเนี่ยตัวผู้จะเป็นผู้สร้างรัง กว่าเขาจะไปคาบทีละเส้นมาเพื่อสานให้ได้เป็นรังหนึ่งรังเนี่ย ใช้เวลามากกว่า2สัปดาห์เลยค่ะ พูดง่ายๆคือทั้งรังเนี่ยต้องบินเป็นพันๆเที่ยว บินรอบนึงก็คาบมาทีเส้น2เส้น ค่อยจิกค่อยสานไป
ถ้าทางรังนั้นที่ผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วน่าจะเป็นที่สนใจของตัวเมียแล้วค่ะ เพราะสร้างมาจนจะเสร็จแล้ว ก็ จะเห็นว่ารังนกกระจาบชนิดนี้นี่ ใช้ความพยายามสูงมากกว่ารังแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไม่รบกวนเขาละ เดี๋ยว เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัย